สวัสดีครับพบกับผมกันอีกแล้วเช่นเคยกับรายการอัมโฮมคาร์พาดูรถนะครับและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรายกระดับสินค้าภายในร้านเรานะกับเจ้า 2 คันนี้เลยนะ Mazda CX-30 นะครับมาในรหัสตัวรุ่นเริ่มต้นคือตัว C นะครับและรหัสตัวท็อปก็คือ SP นะครับผม 2 คันนี้รถปี 2023 ทั้งคู่พร้อมกับสีใหม่ของเขาเลย Platinum Quartz Metallic นะครับผมนี่สวยๆ แบบนี้เลยเดี๋ยวพามาดูกันว่ามันยกระดับสินค้าในร้านเรายังไงนะครับผมพามาเริ่มจากคันแรกเลยกับเจ้าคันตัว C นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลปี 2022 เรียบร้อยแล้ว ปรับอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับสวยๆ สีใหม่เขาสวยมากๆทุกคนและเอ๊ะทำไมไม่ใส่ป้ายทะเบียนนะครับนี่คือรถที่ยังไม่เคยจดทะเบียนเลยสักคันเดียวนะครับผมไม่เคยผ่านมือใครนะฮะด้วยเลขไมล์เพียงแค่หลัก 10 โลเท่านั้นเองตัวนี้ 44 กิโลเมตรและคันนู้นเป็น 33 กิโลเมตรนะพามาดูกันว่ามันใหม่แค่ไหนทุกคนนี่เป็นไงออปชันตัวเริ่มต้นเขาก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มีกล้องถอย Memory Seat นะครับผมแล้วก็นี่โอ้โหเป็นไง สวยแบบนี้เลยนะ มี blind spot ให้ไฟเลี้ยวไปกระจกก็มีนะครับผมนี่ด้านในนะครับดูตัวแบบว่าพลาสติกต่างๆนะครับยังไม่เคยแกะเลยนะ ใหม่มากๆเลยนี่คือรถที่เพิ่งออกมาจากโรงงานและตรงมาที่ร้านเราเลยทำให้มีเลขไมล์เพียงแค่ 44 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมและตัวนี้นะแต่ยังไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะทุกคนนี่นะครับผมโอ้โหมาเปิดให้ดูกันนิดนึงแล้วกันความใหม่ของเขานะทุกคน คันนี้ออกใหม่เนี่ยต้องมีราคาประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับผมใหม่ไหมใหม่มาก ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับผมสวยจริงๆคันนี้นะ ออกใหม่ 989,000 บาทนะครับผมวันนี้ตัว C กันขายเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับและประหยัดไปเลยทันที 190,000 บาทเป็นไงโอ้โหนี่คือใครจะออก CX-30 เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกเลยนะครับเมื่อเห็นคลิปนี้นะ ไปต่อกันที่ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้นะโอ้โหนี่ดู ตัวนี้นี่คือสุดกว่าเพราะว่าเป็นตัวท็อปปุ๊บเนี่ยเสา A เสา B เสา C เขาเนี่ยจะเป็น piano black ใช่ไหมทุกคนพลาสติกต่างๆนะครับยังอยู่อยู่เลยนะครับผมนี่แล้วมาดูภายในกันทุกคน เปิดให้ดูกันเลยนะครับผมพลาสติกใดๆต่างๆ ยังไม่แกะเลยสักชิ้นเดียวนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว กันรอยนะครับ ประตูเปิดตรงนี้นะฮะที่จะมาอยู่ที่โรงงานนะคือยังไม่มีเลยนะครับผมมาดูด้านหน้ากันต่อ ตัวนี้เป็นท็อป SP ใช่ไหมอุปกรณ์ต่างๆเขาก็จะครบเลยมีกล้องรอบคันนะครับมีซันรูฟด้านบนนะกระจังหน้าก็จะเป็น gloss แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ออกมาเนี่ย1,199,000 บาทนะครับวันนี้การขายเลยราคาเร้าใจแน่นอนที่ 859,000 บาทประหยัดไปทันที8 0 0 0 0เอ้ย340,000ประมาณนี้นะครับผมเหลือแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากได้แบบว่าดูเลขไมล์หรืออยากจะมาดูรถคันจริงเลยเนี่ยก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนะ 065-514-0450 นะครับหรือจะแอดไลน์มาก็ได้ที่ @umhomecar นะครับผมสองคันนี้พร้อมให้ท่านมาเชยชม และเป็นเจ้าของได้ในส่วนลดมากกว่า 300,000 บาทนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย